เริ่มแล้วนะ
สิ่งที่เรายึดมั่นในวันนี้ สิ่งดีๆที่หล่อหลอมหัวใจเรา สิ่งที่ทำให้องค์กรแข็งแกร่งดังขุนเขาที่เรายึดมั่นกันนานมา ก็คือค่านิยมขององค์กร คณะแพทยศาสตร์ของเรา ค่านิยมที่หล่อหลอมให้หัวใจของพวกเราเป็นชาวคณะแพทย์อย่างภูมิใจ มุ่งเน้นผู้รับบริการ มีคุณธรรมนำใจที่ยิ่งใหญ่ มีจิตสำนึกในความเสี่ยงความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ ทำงานจับมือกันเป็นทีม กลมเกลียวสามัคคีรักใคร่ ทำงานเน้นคุณภาพมีความตั้งใจ ยึดมั่นเอาไว้ค่านิยมคณะแพทย์ แคปแคปส่งมานะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ครับ